เอาละครับกราบสวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับสัญญาบทครอบพระสวรรค์นะครับวันนี้เป็นตอนที่สามร้อยห้าสิบหกถึงสามร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผมความเดิมตอนที่แล้วนะครับเย่เทียนได้เข้าขัดขวางกองกำลังภายนอกและเผ่ามังกรในการเข้าสู่เขตแดนพลังปราณโดยการที่เขาสังหารจักรพรรดิกาลาลาและระดับกึ่งพระเจ้าและเขาก็ได้แสดงตนเป็นบุตรแห่งสวรรค์และได้ถือเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองระบบสุริยะเพื่อเขาจะขับไล่กองกำลังภายนอกออกไปเอาละครับมาดูกันต่อดีกว่าครับว่ากองกำลังภายนอกเหล่านั้นจะยอมหรือไม่นะครับผมเหตุการณ์ในครั้งนี้จะจบลงด้วยสันติหรือสงครามกันแน่นะครับผมเพื่อการเสียเวลาครับไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับทุกคนจากสิบสามกองกำลังต่างมองหน้ากันอย่างตกตะลึงเย่เทียนผู้ซึ่งเป็นเพียงชนพื้นเมืองแต่กลับรู้เรื่องของจักรวรรดิสุริยันแม้แต่ดาวเคราะห์สีเงินและข้อตกลงเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ของปลอมไม่มันไม่มีทางที่ปลอมแปลงได้เจ้าออกจากโลกไปเมื่อสี่ปีที่แล้วอย่างนั้นหรือไม่น่าแปลกใจที่เย่เทียนหายตัวไปถึงสี่ปีและเขาไม่ได้ปรากฏตัวออกมาแย่งชิงเซียนอาจารย์เลยสักครั้งเช่นนั้นมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวก็คือเย่เทียนออกจากโลกไปได้รับวาสนาบางอย่างจึงสามารถกลายเป็นผู้ปกครองของระบบสุริยะได้ปูนสวรรค์บวกกับนายเหนือหัวของระบบสุริยะหากเป็นสถานการณ์ปกติกองกำลังทั้งหมดรวมไปถึงเผ่ามังกรย่อมต้องเลือกจะถอนตัวทันทีและไม่มีทางจะกล้าเข้ามาเหยียบพื้นโลกอีกแต่ตอนนี้เขตแดนพลังปราณอยู่ตรงหน้าต่อให้เชื้อพระวงศ์ของจักรวรรดิสุริยันมาอยู่ที่นี่พวกเขาก็ไม่ต้องการจะยอมแพ้บุตรแห่งสวรรค์มุยถีเขตแดนพลังปราณนี้รับรองคนได้ถึงสองร้อยคนมันเป็นเรื่องที่สูญเปล่าสำหรับเจ้าหากคิดจะครอบครองมันเพียงคนเดียวพวกเรายินดีจ่ายด้วยทรัพยากรและสมบัติล้ำค่าจำนวนมากเพื่อเรียกเปลี่ยนกับการเข้าสู่เขตแดนพลังปราณโอ้ในเมื่อรองรับได้เพียงสองร้อยคนเท่านั้นถ้ายังมีผู้ใต้บังคับบัญชาอีกจำนวนมากทั้งโลกใบนี้มีแต่จักรพรรดิอยู่มากมายเช่นกันหากสามารถทำให้โลกใบนี้กำเนิดจักรพรรดิที่แข็งแกร่งขึ้นอีกสองร้อยคนย่อมเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเป็นเพียงจักรพรรดิเจ็ดดาราถึงแปดดาราส่วนใหญ่แล้วโลกใบนี้มีเพียงจักรพรรดิหนึ่งหรือสองดาราเท่านั้นหากเจ้าปล่อยให้จักรพรรดิที่อ่อนแอเช่นนั้นเข้าสู่เขตแดนพลังปราณมันเป็นเรื่องที่สูญเปล่าอย่างแท้จริงจักรพรรดิเพลิงกัดฟันกล่าวออกมาอย่างโกรธเกรี้ยวสูญเปล่าแล้วอย่างไรข้าเต็มใจข้าจะทำอะไรมันไม่ใช่เรื่องของเจ้าเย่เทียนทำตัวเป็นนายน้อยเจ้าสำราญอย่างสมบูรณ์เขาไม่เต็มใจที่มอบโอกาสอันล้ำค่าเช่นนี้ให้กองกำลังภายนอกและเผ่ามังกรแม้พวกมันจะเต็มใจจ่ายด้วยราคามหาศาลก็ตามทันใดนั้นดวงเทียนดินส่งเสียงผ่านจิตสำนึกไปยังจักรพรรดิเพลิงร่วมมือกันด้วยความแข็งของพวกเราทั้งคู่น่าจะเพียงพอจะฆ่าบุตรสวรรค์ได้ตราบใดที่เราไม่เอ่ยเรื่องนี้ออกไปย่อมไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ขอข้าใคร่ครวญดูก่อนแต่หน้าของจักรพรรดิเพลิงนั้นแตกต่างจากหลงเทียนหลินหลงเทียนหลินเป็นคนเผ่ามังกรไม่ว่าเขาจะฆ่าเย่เทียนแต่เมื่อเขากลับไปยังแดนของเผ่ามังกรมนุษย์ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้แต่เขานั้นไม่เหมือนกันพวกเขาเป็นเพียงมนุษย์ไม่สามารถล่วงเกินบุตรสวรรค์ได้หากพวกเขาลงมือผลที่ตามมานั้นย่อมร้ายแรงเป็นอย่างมากนอกจากนี้นี่คืออาณาเขตของเย่เทียนเป็นพวกเขาที่บุกรุกเข้ามาในแดนของเย่เทียนหากพวกเขาฝืนลงมือกับเย่เทียนนั่นเท่ากับว่าประกาศสงครามกับจักรวรรดิสุริยันและเรื่องนี้ผลที่ตามมายากที่เกินจินตนาการแต่โอกาสเข้าสู่เขตแดนลับพลังปราณอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วเขาไม่ยินดีจะปล่อยวางจากสิ่งนั้นจักรพรรดิเพลิงได้ปรึกษาจักรพรรดิและกึ่งพระเจ้าคนอื่นเพื่อถามความคิดเห็นในที่สุดผลลัพธ์ก็ออกมาข้า พวกเขาวางแผนมาหลายปีแล้วและถึงกับทรัพยากรของทั้งนิกายไปจนหมดเพื่อวันนี้หากพวกเขายอมแพ้กองกำลังที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาย่อมต้องถดถอยและในอนาคตพวกเขาจะไม่ถูกจัดว่าเป็นกองกำลังระดับห้าดาวด้วยซ้ำเมื่อถึงตอนนั้นกองกำลังพวกเขาจะจบสิ้นเหมือนกองกำลังอื่นในอดีตเช่นเดียวกับนิกายมากมายที่เสื่อมสลายหายไปในแม่น้ำที่ทอดยาวของประวัติศาสตร์พวกเขาไม่สามารถยอมรับผลลัพธ์ดังกล่าวได้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถถอยได้ทำได้เพียงจะต่อสู้กับเย่เทียนอย่างสุดกำลังไม่ว่าจะต้องสูญเสียสาหัสตราบใดที่พวกเขาสามารถควบคุมเขตแดนพลังปราณได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สูญเสียไปย่อมคุ้มค่าโรงเทียนดินร่วมมือกันแต่เจ้าต้องใช้อำนาจทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างของเผ่ามังกรสังหารบุตรแห่งสวรรค์วิถีเจ้าว่าอย่างไรตกลงแล้วพวกเจ้าจะเริ่มเลยไหมเห็นได้ชัดว่าเย่เทียนสัมผัสได้ถึงการส่งเสียงสื่อสารของเหลียงเทียนหลินและจักรพรรดิเพลิงและเจตนามุ่งร้ายของทั้งสองฝ่ายก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆซึ่งนี่สามารถบอกได้ว่าคนเหล่านี้คิดลงมือโจมตีเย่เทียนน่าเสียดายพวกเขาไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของเย่เทียนอาศัยเพียงแค่จักรพรรดิแปดดาราหรือเก้าดารารวมทั้งกึ่งพระเจ้าขยะเหล่านี้กล้าดีไงมาถึงคิดสังหารบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานแม้ว่าจำนวนคนเหล่านี้จะมากกว่าสิบเท่าแต่ก็ยังห่างไกลที่ตั้งตนเป็นศัตรูของเย่เทียนหากต้องการฆ่าบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานแม้จะเป็นกลุ่มบุตรสวรรค์ทั่วไปก็ไร้ประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วสูญเปล่าถ้าพวกเจ้าต้องการโดนหาที่ตายข้าก็ยินดีที่จะสนองความต้องการพวกเจ้าไปจักรพรรดิเพลิงตะโกนทันใดนั้นผู้ฝึกยุทธจักรพรรดิรวมไปถึงผู้ยุทธในขอบเขตกึ่งพระเจ้าทั้งหมดต่างลงมือพร้อมกันตู้มการโจมตีจำนวนมากฉีกกระชากห้วงมิติโดยรอบพุ่งเข้าใส่เย่เทียนโดยตรงมิติซ่อนเร้นเย่เทียนโดดเข้าไปห้องมิติจากนั้นยกดาบในมือฟาดฟันออกไปดาบพูดพรายเส้นแสงแห่งดาบพูดวาดฟาดผ่านผู้ฝึกยุทธขอบเขตจักรพรรดิพริบตาเดียวร่างของจักรพรรดิมากกว่าหนึ่งร้อยคนร่วงหล่นลงกับพื้นในหมู่คนเหล่านี้มีเผ่ามังกรรวมไปถึงผู้ฝึกยุทธในขอบเขตกึ่งพระเจ้าที่บังเอิญอยู่ในเส้นทางโจมตีของดาบพูดพรายศีรษะของพวกเขาถูกตัดขาดลอยขึ้นไปอากาศตกตายไปอย่างพร้อมเพรียงกันและการร่วมมือการปลดปล่อยพลังโจมตีเมื่อครู่ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อเย่เทียนเลยแม้แต่น้อยพลังเหล่านั้นกระแทกเข้ากับทางเข้าของเขตแดนพลังปราณทำให้ทางเข้าเขตแดนพลังปราณนั้นสั่นสะเทือนตู้มร่างของจักรพรรดิจำนวนมากต่างก็ล้มลงการโจมตีของเย่เทียนนั้นรวดเร็วเกินไปอีกทั้งร่างของเขายังอยู่ในห้วงมิติเห็นเพียงมือของเย่เทียนเท่านั้นที่ปรากฏออกมาได้หายไปอย่างพริบตาไม่มีใครที่อย่างนี้สามารถจำแนวของเย่เทียนได้เลยในเวลาเดียวกันผู้ฝึกยุทธในเขตจักรพรรดิเก้าดาราผู้หนึ่งนำกระจกออกมากระจกส่องสวรรค์เปิดกระจกได้ปล่อยแสงจางๆออกมาพุ่งออกไปผ่านทะลุความว่างเปล่าหลายพันเมตรจากนั้นค่อยๆส่องไปทางเย่เทียนหากเย่เทียนตั้งใจจริงๆสมบัติกระจกตรวจสอบนี้ไม่มีทางจะพบตัวตนเขาได้ฝ่ายตรงข้ามที่จะใช้กระจกตรวจสอบระบุพิกัดของเย่เทียนก่อนจะลอบเข้าไปในเขตแดนพลังปราณเพราะหากเย่เทียนต้องการอยู่พวกเขา เขาก็ไม่สามารถลอบเข้าไปในเขตแดนพลังปราณได้กึ่งพระเจ้าอีกคนนำแผ่นยันออกมาพร้อมกับส่งพลังกระตุ้นแผ่นยันยันวิญญาณน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์แผ่นยันสลายหายไปกลายเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ของพลังวิญญาณน้ำแข็งเจาะผ่านห้วงมิติโดยรอบในตำแหน่งที่เย่เทียนอยู่อย่างสมบูรณ์เมื่อเห็นว่าทักษะมิติซ่อนเร้นของเขาได้ประโยชน์แล้วเย่เทียนจึงตัดสินใจก้าวออกมาจากห้วงมิติพร้อมทั้งเปิดใช้งานพรสวรรค์ในการป้องกันตุ้มลำแสงวิญญาณน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์พุ่งโจมตีร่างกายของเย่เทียนทันทีแต่มันก็ไม่สามารถทำลายการป้องกันของเขาได้นี่นี่มันเป็นไปไม่ได้กึ่งพระเจ้าอุทานอย่างตกตะลึงยันวิญญาณน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์ของเขานั้นคือสมบัติของนิกายมันมีอำนาจมากพอที่จะทำลายการป้องกันของบุตรสวรรค์ได้มันแม้กระทั่งที่สามารถทะลวงผ่านห้วงมิติได้แต่ตอนนี้กลับไม่สามารถทำลายการป้องกันของเย่เทียนได้แม้แต่นิดเช่นนั้นการป้องกันของเย่เทียนน่ากลัวแค่ไหนกันทันใดนั้นแสงหนึ่งก็ทะลุผ่านร่างของเขาทำให้ร่างของกึ่งพระเจ้าค่อยๆแตกสลายเขาถูกสังหารในกระบวนท่าเดียวอีกครั้งอ่อนแอเกินไปเขาฆ่าจักรพรรดิมากมายราวกับการหั่นผักทำให้ตอนนี้ผู้ยุทธของเพชรจักรพรรดิจากกำลังทั้งสิบสามและของกลุ่มพมกรลดน้อยลงเรื่อยๆในขณะเดียวกันจักรพรรดิเพลิงนำยุทธภัณฑ์ที่มีรูปร่างคล้ายกับระฆังออกมาติ้งเสียงระฆังอันไพเราะแผ่ซ่านไปในอากาศภายใต้เสียงนี้วิญญาณผู้คนราวกับถูกแช่แข็งนี่คือระฆังวิญญาณที่สามารถกักขังวิญญาณศัตรูได้ทำให้ศัตรูมึนงงไปชั่วขณะหลงเทียนหลินรีบฆ่ามันเร็วเข้าหลงเทียนหลินไม่กล้าลังเลต่อไปผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาถูกสังหารไปจำนวนมากคนที่รอดอยู่ล้วนได้รับบาดเจ็บสาหัสและตอนนี้จักรพรรดิเพลิงได้เปิดใช้งานยุทธภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อสร้างโอกาสให้แก่หลงเทียนหลินตอนนี้หลงเทียนหลินหยิบลูกปัดสีแดงเพลิงออกมาและสะบัดขว้างมันออกไปทันใดนั้นเปลวเพลิงที่ร้อนแรงปรากฏออกมาจากลูกปัดพุ่งเข้าหาเย่เทียนตู้มลูกปัดสีแดงเพลิงระเบิดพลังทำลายล้างออกมาทันทีที่เปลวไฟนี้ปรากฏขึ้นแม้แต่มิติโดยรอบก็ถูกแผดเผาด้วยพลังงานของเปลวเพลิงนี้ยุทธภัณฑ์ที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวมันถูกรวมกันขึ้นมาด้วยเปลวไฟของเผ่ามังกรดับพระเจ้าแท้จริงมีอำนาจมากพอที่จะสังหารบุตรสวรรค์ที่ทรงพลังได้ตอนนี้เขาเป็นผู้ที่สามารถสังหารบุตรแห่งสวรรค์เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้ทำให้เขาตื่นเต้นเป็นอย่างมากนี่คือไพ่ใบสุดท้ายของพวกเจ้าหรือเปล่าเสียงขบขันดังออกมาทันทีที่เสียงนั้นหายไปฝ่ามือขนาดใหญ่ข้างหนึ่งแผ่ขยายปกคลุมทั่วท้องฟ้าคว้าไปยังเปลวเพลิงส่งมันเข้าสู่โลกความว่างเปล่าภายใต้ทักษะฝ่ามือความว่างเปล่าเปลวเพลิงนี้ถูกดับลงอย่างสมบูรณ์มันไม่สามารถแม้กระทั่งเผาเส้นขนของเย่เทียนแม้แต่เส้นเดียวหากว่าเป็นเผ่ามังกรดาบพระเจ้าแท้จริงปลดปล่อยพลังเปลวเพลิงชิ้นนี้ออกมาเย่เทียนคงจะวิ่งหนีไปไกลที่สุดเท่าที่ทำได้แต่เปลวเพลิงนี้เกิดจากยุทธภัณฑ์พลังของมันย่อมถูกลดทอนลงหลายขั้นอีกทั้งยังเป็นเปลวเพลิงที่ไม่สามารถควบคุมได้ย่อมไม่ได้แข็งแกร่งมากนักแน่นอนหลงเทียนหลินไม่ได้โอ้อวดเปลวเพลิงนี้เพียงพอที่จะฆ่าบุตรสวรรค์สามดาราและสี่ดาราได้จริงๆแต่บุตรสวรรค์ห้าดาราสามารถทำลายเปลวเพลิงนี้ได้โดยตรงซึ่งเย่เทียนเป็นบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานหกดาราเปลวเพลิงนี้ไม่อยู่ต่อหน้าเขาก็ไม่ต่างอะไรกับเปลวเพลิงที่ริบหรี่หลงเทียนหลินอึ้งไปชั่วขณะและเมื่อเขาเห็นว่ามือขวาของเย่เทียนยังคงปกติดีใบหน้าของเขาก็ซีดเผือกจบแล้วท่านปู่บอกข้าว่าตราบใดที่ข้าใช้มันจะสามารถสังหารบุตรสวรรค์ได้แต่ทำไมตอนนี้มันไม่สามารถทำอะไรบุตรสวรรค์มือถีได้เลยดาบทำลายล้างดวงดาวเย่เทียนปลดปล่อยทักษะดาบพระเจ้าออกมา ด้วยการโจมตีวงกว้างมิติโดยรอบพลันแตกกระจายราวกับเศษกระจกในทันทีผู้ประยุทธ์ในเขตจักรพรรดิของกองกำลังจากภายนอกรวมถึงเผ่าพันธุ์มังกรถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นๆโดยพลังแห่งห้วงมิติไม่ข้าตามไม่ได้จักรพรรดิเพลิงออกแรงทั้งหมดเพื่อระดมพลังปราณเพื่อเปิดใช้งานสมบัติป้องกันดาบตะวันของเขาพยายามที่ป้องกันเศษซากของมิติที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับปราณดาบจำนวนนับไม่ถ้วนแต่ในพริบตาสมบัติป้องกันดาบตะวันบนร่างกายของเขาก็แตกสลายจักรพรรดิเพลิงมองดูสมบัติป้องกันดาบตะวันบนร่างกายของเขาแตกออกเป็นเสี่ยงๆในขณะเดียวกันชิ้นส่วนห้วงมิติและปราณดาบจำนวนมหาศาลแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาแทบจะในทันทีร่างกายของเขาถูกฉีกกระชากออกจากภายในจักรพรรดิเก้าดาราร่วงหล่นไปอีกหนึ่งคนแล้วไม่เพียงแต่จักรพรรดิเก้าดาราเท่านั้นที่ไม่สามารถหยุดการโจมตีของเย่เทียนได้แต่แม้กระทั่งยอดฝีมือระดับกึ่งพระเจ้าผู้ทรงพลังเหล่านั้นก็ไม่สามารถหยุดทักษะดาบทำลายล้างดวงดาวนี้ได้หลังจากนั้นไม่นานจักรพรรดิส่วนใหญ่ทั้งหมดต่างถูกสังหารเหลือเพียงจักรพรรดิและกึ่งพระเจ้าเพียงไม่กี่คนที่รอดชีวิตโดยบังเอิญเนื่องจากหลงเทียนหลินอยู่รอบนอกของเขตระยะการโจมตีของทักษะทำลายล้างดวงดาวบวกกับสมบัติป้องกันมากมายบนร่างกายเขาเขาจึงโชคดีที่รอดมาได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสในเวลานี้ลมหายใจของเขาอ่อนแอลงเช่นเดียวกับพลังปราณในร่างเจ้าไม่ใช่เพียงบุตรสวรรค์ธรรมดาหรอกหรือหลงเทียนหลินมองที่เย่เทียนอย่างหวาดกลัวพร้อมกับเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาหากเป็นบุตรสวรรค์ทั่วไปเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าคนจำนวนมากได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ต้องเกริ่นไว้ที่นี่มีผู้ยุทธกึ่งพระเจ้าหลายคนที่ยกระดับมาจากขอบเขตจักรพรรดิเก้าดาราความแกร่งของกึ่งพระเจ้าเหล่านั้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่าบุตรสวรรค์หนึ่งดาราหรือสองดาราด้วยกึ่งพระเจ้าจำนวนมากรวมทั้งจักรพรรดิเก้าดารามากมายบอกกับไพ่ตายของพวกเขามันมากพอที่จะการบุตรสวรรค์สามดาราได้แต่จนถึงตอนนี้พวกเขาเหลือรอดเพียงไม่กี่คนแต่เย่เทียนกลับไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่น้อยเย่เทียนมองไปที่หลงเทียนดินและคนอื่นๆข้าบอกตอนไหนว่าข้าเป็นบุตรสวรรค์ทั่วไปทุกอย่างเป็นพวกเจ้าที่คิดกันเองทั้งนั้นเดิมทีข้าให้โอกาสพวกเจ้าจากไปแต่ก็เป็นเพราะพวกเจ้าตัดสินใจลองหาที่ตายด้วยตนเองบอกเจ้าตามตรงก่อนหน้านี้มีบุตรสวรรค์ห้าดาราผู้หนึ่งตกตายด้วยมือของข้ากองกำลังที่อยู่เบื้องหลังพวกมันก็ยังไม่สามารถทำอะไรข้าได้เลยแม้แต่น้อยแล้วพวกเจ้าเป็นตัวอะไรถึงมาตั้งตนเป็นศัตรูกับข้าคำพูดของเย่เทียนทำให้ดงเทียนหลินตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ลงมือฆ่าบุตรสวรรค์ห้าดาราความแกร่งของเขามากมายขนาดไหนกันหรือหรือว่าเจ้าเป็นบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานหลงเทียนหลินรู้สึกหวาดกลัวอย่างแท้จริงเป้าหมายชีวิตของเขาคือการได้กลายเป็นบุตรสวรรค์ไม่เคยมีความคิดที่จะกลายเป็นบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานเพราะเขารู้ดีว่าด้วยความสามารถของเขาไม่มีความหวังแม้แต่น้อยที่จะกลายเป็นบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานได้แม้ว่าเขาจะมีโอกาสเข้าสู่เขตแดนพลังปราณก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงนี้ได้เขาไม่ได้โง่เขลาเหมือนกับจักรพรรดิกองกำลังภายนอกเหล่านั้นการเผชิญหน้ากับบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานนั้นเป็นเรื่องที่โง่เขลาในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลมีสักกี่คนกันที่มีความสามารถมากพอจะกลายเป็นบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานได้ใช่ข้าคือบุตรสวรรค์หกดาราเย่เทียนยอมรับอย่างไม่ปิดบังไม่มีความจำเป็นที่ต้องปิดบังความลับอีกต่อไป เรื่องที่ว่าเขาเป็นบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานกองกำลังที่ทรงอำนาจมากมายในกระที่ช้างช้างเผือกต่างรู้ดีแต่หลงเทียนลินและจักรพรรดิเพลิงใช้ชีวิตอยู่บนโลกมานานหลายปีเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะไม่รู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในกระที่ช้างช้างเผือกมิฉะนั้นต่อให้พวกเขามีสักสิบชีวิตก็ไม่กล้าจะลงมือกับเย่เทียนหนีเหล่ากึ่งพระเจ้าและจักรพรรดิที่รอดชีวิตต่างเร่งหลบหนีไปทุกทางพวกเขารู้ว่าเย่เทียนไม่มีทางปล่อยพวกเขาไปดังนั้นพวกเขาจึงใช้โอกาสนี้รีบแยกย้ายกันหลบหนีแต่คนเหล่านี้ไม่ได้เข้าใจความแข็งแกร่งของบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานเมื่ออยู่ต่อหน้าบุตรสวรรค์ไร้เทียมทานอาศัยเพียงความแข็งแกร่งระดับเก้าดาราและกึ่งพระเจ้าไม่มีทางจะหลบหนีรอดไปได้ตายเย่เทียนยกดาบในมือฟันออกไปด้วยทักษะดาบพูดพรายสองสามครั้งนี่คือทักษะดาบระดับพระเจ้าขั้นสมบูรณ์แบบที่ถูกใช้งานโดยบุตรสวรรค์หกดาราไม่ใช่สิ่งที่คนเหล่านี้จะสามารถต้านทานได้ดาบพูดพรายนั้นรวดเร็วและทรงพลังเกินไปเกือบจะในทันทีที่เย่เทียนฟันออกไปคนที่หลบหนีเหล่านั้นถูกดาบพูดพรายสังหารอย่างรวดเร็วร่างกายของพวกเขาถูกแยกออกเป็นสองส่วนร่วงหล่นลงบนพื้นดินในเวลาเสี้ยววิในเวลานี้เหลือเพียงหลงเทียนลินและเผ่ามังกรอีกสามคนอยู่บนภูเขาคุนหลุนเย่เทียนจงใจปล่อยพวกมันไว้หากเป็นเย่เทียนเมื่อก่อนเขาคงไม่ลงมือเด็ดขาดเช่นนี้แต่หลังจากท่องในกาแล็กซี่ช้างช้างเผือกเขาได้รู้ว่าการมีเมตตามากเกินไปอาจนำมาซึ่งผลร้ายแรงในอนาคตถ้าไม่ใช่พวกเขาเป็นบุตรแห่งสวรรค์เกรงว่ากองกำลังเหล่านี้คงกดขี่ข่มเหงลงมือสังหารเขาไปแล้วแต่ตอนนี้ระบบสุริยะเป็นของเขาโลกก็เป็นของเขาด้วยเช่นกันใครก็ตามที่แตะต้องโลกย่อมเป็นศัตรูกับเขาก่อนหน้านี้เขาได้เปิดปากปล่อยกองกำลังภายนอกเหล่านี้ออกไปแต่น่าเสียดายที่คนเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไม่ล่าถอยแต่ยังร่วมมือฆ่าเขาอีกด้วยสายตาของเย่เทียนมองที่หลงเทียนหลินในเวลานี้แววตาของหลงเทียนหลินไม่หลงเหลือความเย่อหยิ่งดังเช่นในอดีตอีกต่อไปเหลือเพียงแต่ความหวาดกลัวไร้ที่สิ้นสุดเท่านั้นบุตรสวรรค์มุยถีข้าจะไถ่ถอนชีวิตข้าได้อย่างไรเขารู้ดีว่าแม้เขาจะคุกเข่าอ้อนวอนขอความเมตตาเย่เทียนก็ไม่ทางไว้ชีวิตเขาตอนนี้เขาเหลือเพียงทางรอดเดียวซึ่งก็คือนำบางสิ่งบางอย่างมาแลกเปลี่ยนกับชีวิตของตนเองเขาทำได้เพียงหวังว่าเย่เทียนจะยอมให้เขาไถ่ถอนชีวิตของตนเองด้วยสมบัติถึงอย่างไรฐานะของเขาก็ไม่ธรรมดาด้วยความมั่งคั่งของเผ่ามังกรก็เพียงพอที่เสนอสมบัติที่สามารถสร้างความเข้าใจให้แก่เย่เทียนได้เจ้าอยากมีชีวิตต่ออย่างนั้นหรือใช่หากเย่เทียนถามเช่นนี้ย่อมต้องแสดงว่าเขามีความหวังที่จะรอดเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าไม่ว่าเย่เทียนจะต้องการอะไรเขาจะยอมรับมันทุกอย่างเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับหินเทพมังกรไฟหรือไม่ข้ารู้จักมันหินเทพมังกรไฟเป็นสมบัติล้ำค่าของเผ่ามังกรเราว่ากันว่าหลังจากการร่วงหล่นของเผ่ามังกรดาบพระเจ้าที่แท้จริงเลือดของพวกเขาจะตกผลึกกลายเป็นก้อนหินหลังจากผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานมีโอกาสน้อยมากที่หินเหล่านี้จะเกิดเป็นหินเทพมังกรไฟเจ้าคิดว่าตัวเจ้านั้นมีค่าเท่ากับหินเทพมังกรไฟกี่ก้อนการแสดงออกของหลงเทียนหลินเปลี่ยนไปปุยสวนวิถีสิ่งนี้เป็นสมบัติล้ำค่าของเผ่ามังกรข้าไม่มีมันในครอบครองเจ้าไม่มีแต่เผ่ามังกรเบื้องหลังของเจ้าย่อมมีข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปแจ้งต่อเผ่ามังกรหากอยากให้หลงเทียนหลินรอดมอบหินเทพมังกรไฟมาให้แก่ข้าเย่เทียนหันพูดกับเผ่ามังกรที่เหลือฟาบาทเผ่ามังกรชั่วชีวิตมองกลับไปที่หลงเทียนหลินและรอการตัดสินใจของหลงเทียนหลินพวกเจ้ากลับไปและบอกเรื่องนี้แก่ท่านปู่ของข้าให้เขาลองรวบรวมหินเทพมังกรไฟ และนำมาช่วยเหลือข้าพะยะค่ะฝ่าบาทหลังจากนั้นมังกรเหล่านี้ก็บินจากไปเย่เทียนไม่กลัวพวกมันจะเปิดเผยความลับของเขตแดนพลังปราณเพราะในไม่ช้าเขาจะจัดสรรคนเข้าไปในเขตแดนลับพลังปราณแล้วแม้โลกภายนอกจะรู้เขตแดนลับพลังปราณอยู่ที่นี่พวกเขาก็มีทางที่จะได้มันไปเขตแดนพลังปราณที่ไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไปและยังจะถูกทำลายในไม่ช้าใครกันที่สนใจนอกจากนี้ที่นี่คืออาณาเขตของเผ่าพันธุ์มนุษย์แม้แต่เผ่ามังกรก็ไม่กล้ายิงพยองที่นี่หลงเทียนลินข้าส่งเจ้าไปยังโลกความว่างเปล่าของข้าเย่เทียนใช้ศาสตร์ฝ่ามือความว่างเปล่าคว้าร่างของหลงเทียนลินโยนเข้าสู่โลกความว่างเปล่าหลงเทียนลินที่บาดเจ็บสาหัสไม่มีทางจะหลบหนีออกจากโลกความว่างเปล่าได้ดังนั้นเย่เทียนจึงไม่มีอะไรที่ต้องกังวลจากนั้นเย่เทียนก็เริ่มจากวางค่ายกลขนาดใหญ่ขึ้นในภูเขาคุนหลุนเพื่อปิดผนึกภูเขาลูกนี้ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ใครบังเอิญเข้ามาที่แห่งนี้ได้เมื่อจากวางค่ายกลเสร็จสิ้นเย่เทียนก็กลับไปที่ฐานทัพจงไห่ทันทีเมื่อมาถึงฐานทัพจงไห่เย่เทียนก็ได้ส่งคนออกไปเรียกจักรพรรดิจันทราและเย่อยู่พบเขาพร้อมกันเย่เอ๋อเซียวยูกองกำลังภายนอกและเผ่ามังกรทั้งหมดถูกฆ่าสังหารจนหมดแล้วตอนนี้เขตแดนพลังปราณอยู่ในมือของข้าโดยสมบูรณ์ข้าจะนำพวกเจ้าเข้าไปรวมไปถึงจักรพรรดิของนิกายเทพจันทราและหอสวรรค์อีกทั้งข้าจะแบ่งมันให้จักรพรรดิองค์อื่นของชาวจีนท่านพี่ท่านพูดจริงอย่างนั้นหรือจักรพรรดิจันทราค่อนข้างรู้สึกประหลาดใจในบรรดากองกำลังเหล่านั้นมีตัวตนในขอบเขตกึ่งพระเจ้าและจักรพรรดิแปดเก้าดาราจำนวนมากแต่เย่เทียนก็สามารถสังหารพวกเขาทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวจนถึงตอนนี้จักรพรรดิจันทราได้เข้าใจถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผู้ที่ถูกเรียกว่าปุนสวรรค์เมื่อรู้ว่าเขตแดนพลังปราณตกอยู่ในมือของเย่เทียนแล้วทั้งจักรพรรดิจันทราเย่อยู่ต่างก็แสดงออกอย่างตื่นเต้นในเวลานี้เย่อยู่ก็เอ่ยถามขึ้นท่านพี่ท่านบอกว่าจะจัดสรรโควต้าบางส่วนให้แก่จักรพรรดิชาวจีนและผู้ฝึกยุทธจักรพรรดิคนอื่นที่ไม่ใช่ชาวจีนล่ะหากไม่ใช่ชาวจีนก็ไม่มีที่สำหรับพวกเขาแม้ว่าการตัดสินใจดังกล่าวจะดูเหมือนเห็นแก่ตัวแต่มันย่อมเป็นเรื่องที่เขาจะพึงกระทำตัวเขานั้นมีสายเลือดของชาวจีนหลั่งไหลอยู่ในร่างดังนั้นเขาจึงต้องคำนึงถึงคนจีนก่อนเป็นเรื่องธรรมดาส่วนคนจากประเทศอื่นๆเกี่ยวอะไรกับเขาแม้ว่าโลกทั้งใบจะตกเป็นของเขาแล้วแต่เขาก็ยังคำนึงถึงชาวจีนเป็นอันดับแรกทั้งจักรพรรดิจันทราเย่อยู่ต่างก็เห็นด้วยกับการตัดสินใจของเย่เทียนจากนั้นเย่เทียนก็ประกาศถึงการมีอยู่ของเขตแดนพลังปราณต่อชาวจีนทั้งหมดผ่านโลกเสมือนจริงเขายังแจ้งอีกว่าเขาได้สังหารจักรพรรดิและกึ่งพระเจ้าของเผ่ามังกรและกองกำลังภายนอกทั้งหมดแล้วนอกจากนี้ยังเสนอโควต้าหนึ่งร้อยยี่สิบโควต้าให้แก่จักรพรรดิชาวจีนแต่ขอให้จักรพรรดิชาวจีนที่ต้องการเข้าสู่เขตแดนพลังปราณมาประชุมกันที่ฐานทัพจงไห่เพื่อหารือกันภายในครึ่งวันข่าวนี้ทำให้ชาวจีนทั้งหมดต่างเดือดพล่านเอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สามร้อยห้าสิบหกถึงสามร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในเรื่องนี้เป็นนิยายของชาวจีนนะครับผมเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะแต่งเข้าข้างประเทศจีนนะครับเอาละครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยที่นี่ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะครับผมครับ